พาทุกคนกลับมานะคะที่ Hotel Sapin นะคะ
ก็มีห้องที่ใหญ่กว่าเดิมสาม type ใช่ไหม
สอง type เป็นสวีท
เอ้ยใครเป็นเจ้าของโรงแรมกัน
แต่ว่า
เจ้าใครเป็นเจ้าของคะ
แน่นะ
เป็น artist ที่ดีไซน์แล้วก็ paint ห้องนี้ครับกำแพงนี้สูงประมาณ สิบห้า เมตรครับ
กี่วันคะ
ฝั่งนี้ประมาณ เจ็ด วันครับ แล้วฝั่งนี้ สี่ วันครับ
ทางโรงแรมเนี่ยจัดให้ได้อย่างนี้เลยใช่ไหมโอ้
ได้ครับตามงบประมาณด้วยฮะ
โอ้ตามงบประมาณอ่ะให้ไว้เลยพันห้าพันห้า
ตามงบประมาณ
หัวละใช่ไหมคะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
ฮัลโหล
วันนี้ก็ตามสัญญานะคะ
ค่ะ
ทุกคนว่าจะพากลับมาเมื่อเฟสใหม่ของเขาได้เสร็จเนาะวันนี้ก็เลยพาทุกคนกลับมานะคะที่
อ่า
Hotel Sapin นะคะของพี่นุ่นพี่ภูมินะคะ ก็เลยอยากจะพาทุกคนมาดูเนาะเพราะว่าชั้นสี่เสร็จแล้วแล้วก็
ค่ะ
lounge bar เสร็จแล้วนะคะ ก็เลยจะพาทุกคน่มาชื่นชมว่าเป็นยังไงนะคะ
ใช อืม
แล้วก็ห้องของเขานะ ทุกคนบอกได้เลยว่าปังมากทุกห้อง
ปังมากเท่ๆแล้วก็สว่
ใช
ยแล้วแม้แต่ภาพนี่
สวยมากใช่
สวยมาก
วันนี้เราพามี artist มาด้วย เดี๋ยวเราจะพาพาไปเจอกับ
ใช่
artist ที่วาดผนังอันนี้นะคะทั้งโรงแรมเลย
อ่า
แล้วก็ที่ห้องสวีทที่เขาทำมาใหม่นะคะ เขาก็มี painting ของ artist คนนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปเจอเขาด้วย
อืม
เดี๋ยวเราพาขึ้นไปข้างบนเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด
ค่ะ
subscribe นะคะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนเลย
ค่ะ
อ่ะค่ะทุกคนวันนี้ก็พามาเจอกับพี่นุ่น พี่น็อปแล้วก็พี่บุ๋มอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้เดี๋ยวให้ทั้งสามคนพาเราไปชมเนาะเฟสใหม่ที่เพิ่งเปิดนะ
เออ
มีอะไรบ้างพี่นุ่น
ก็ตอนนี้เรามีคลับซาปีน่าชั้นสี่
อืม
แล้วก็มีห้องที่ใหญ่กว่าเดิมสาม type ใช่ไหม
สอง type เป็นสวีท
เอ้ยใครเป็นเจ้าของโรงแรมกัน
แต่ว่า
เจ้าใครเป็นเจ้าของคะขอทราบใครเป็นเจ้าของ
แน่นะ
มันจะมีห้องหนึ่งที่เป็น signature นะฮะแต่มันก็คือหนึ่งสวีทเหมือนกัน
ได้
โอเค งั้นเดี๋ยวเราพาทุกคนขึ้นไปดูเลยเนาะว่ามีอะไรบ้างไป
อ่ะ ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวให้พี่นุ่นพาไปเจอกับ artist ด้วย
เดี๋ยวไปคุยกันว่าจินตนาการของเขานี่คือที่ออกมานี่คืออะไร
คืออะไร มันคืออ่ะค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในห้อง type ไหนคะพี่บุ๋ม
อ่าตัวนี้เป็นซาแปงสวีท
ค่ะ
นะครับเป็น room type เริ่มต้นของสวีทจากทั้งหมด
อ่า
สิบสี่ ห้องที่เราทำใหม่ เดิมทีมันเป็นห้องเล็กๆอ่าเราก็เลยทุบทะลุห้องสองห้องเป็นหนึ่งห้อง
ใช่ใช่ จากห้องเดิมที่เราเคยไปถ่ายอะเหรอ
ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อทุบใหม่มารวมกันเป็นห้องเดียว
นะฮะ ทุบใหม่
ใช
เป็นห้องใหญ่ขึ้น
่
มันก็เลยเป็น room type ที่เริ่มต้นที่ สี่สิบแปด ตารางเมตร
อืม
ก็คือเหมือนคอนโดย่อมๆอ่ะ
เออใช่ใช่
เนาะเพราะว่าทุกคนคือถ้าแบบอยู่ในใจกลางเมืองแล้วห้องใหญ่ขนาดนี้นี่คือหายากมาก
คุ้มมากและราคาดีด้วยที่นี่อืม
คุ้มมากใช่จริงๆคือมาแบบ staycation อะไรอย่างงี้ก็ได้นะเพราะว่ามันอยู่แถบตรงแบบเออ
เออ
tourist spot อะไรเงี้ยเผื่อแบบพาใครมาหรืออยากจะมาแบบว่าชิลๆกับเพื่อนมาปาร์ตี้กับเพื่อนหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้
อืม อืมอืม
เนาะ
เพราะว่าเราแบ่งสัดส่วนพื้นที่ใช้สอยได้ค่อนข้างลงตัว
อืม
นะฮะมีที่นั่งเล่นส่วนกลางนะฮะหรือใครอยากจะจิบกาแฟก็ไปโซนโน้นได้
ค่ะใช่ อืม นะมุมนู้น
อืม
นะฮะตรงโน้นก็เป็นโต๊ะทำงาน
เออ
แล้ว
แล้วไม่อึดอัดเนาะลูกเนาะไม่อึดอัดพื้นที่
ใช่ จริงๆไม่ต้องไม่ต้องมาแค่ staycation นะแบบเออยูทูบเบอร์อย่างเราก็สามารถแบบมายืมห้องแบบว่ามาเช่าห้องขอถ่ายทำคลิปอะไรอย่างงี้ก็ได้นะเพราะว่าบรรยากาศห้องมันดีมันแบบมาทำอะไรได้เยอะมากเลยทุกคนมาทำคอนเทนต์ได้ดีอะ
อืม เออใช่ ดีมาก แล้วเขาให้สีเนี่ยดีมากแม่บอกเลยมันเหมือนมาเข้ามาแล้วมันเย็นเย็นมันสบายสบายตาเออ
สบาย ได้ข่าวว่าไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหมคะ
เออ เออ
อ่าธีมสีจะแตกต่างกันที่
decoration
wallpaper นะฮะสังเกตว่า wallpaper ตัวนี้จะอ่าสีส้มเข้มออกแดงๆเพราะฉะนั้นเฟอร์นิเจอร์ข้างในจะคุมโทนเดียวกันบางห้องจะเน้นเขียวเพราะฉะนั้นเฟอร์นิเจอร์จะออกโทนเขียว
อ่า
ยังมีอีกสอง type ใช่ไหมคะ
ใช่สองอีกห้องหนึ่งพิเศษที่สุดเพราะว่ามีอยู่ห้องเดียวทั้ง
อ่ะ
ว้
โรงแรม
โอ
าป่ะเราไปดูห้องนู้นกันป่ะ
นะฮะเดี๋ยวไปดูกัน้ครับ
อืมไปเลย อ่ะมาค่ะทุกคนค่ะอ้าวลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
โอั
บอัน้นี้คือน้องให้น้องแนะนำ
น้องอะไรเอ่ย
สวัสดีครับผมตุ๋ยนะครับก็เป็น artist ที่ดีไซน์แล้วก็ paint ห้องนี้ครับ
ตามชื่อของ character ที่น้องเขา collab กับทางซาแปงเราเรียกว่าเป็น Starbucks เราก็เลยเรียกห้องนี้เป็น Starbucks Suite นะ
อ่า
มีหนึ่งเดียวเท่านั้นในโรงแรม
นะ
โอ้โห
ห้องนี้ Exclusive นะทุกคน
อืม
ครับ
ถ้าใครสนใจนะก็ต้องยังไงคะ
เดี๋ยวพี่พูดเนาะ
ติดต่อ
ติดต่อเข้ามาโดยตรงที่โรงแรม
เออที่โรงแรมนะคะ
นะฮะเพราะตอนนี้ทางช่องทางออนไลน์เรายังไม่ปล่อยห้องนี้ขายนะฮะเราอยากให้มันเป็น hidden room อ่ะอย่างคนชอบศิลปะนะฮะอาจจะเป็นแฟนคลับของน้องเขาที่ติดตามอยู่อยากมานอนห้องตรงนี้ก็ได้
อ่า
ให้น้องเล่าก่อนว่า
น้องเล่าก่อน
อ่ะ inspiration
คอนเซปต์ห้องนี้เออ inspiration มันคืออะไร
เป็นยังไง เออ
ได้ครับก็จริงๆอาจจะต้องเริ่มจากกำแพงใหญ่ผมเป็นคนชอบ paint กำแพงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยทางโรงแรมเชิญเข้ามา collab อะครับเราก็ดูว่าในห้องนี้ดีไซเนอร์เขาค่อนข้างดีไซน์ไว้สวยละเราก็มาเติมให้มันสมบูรณ์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ด้วยสีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ล้อมาจากทางที่ตอนเรามา research ก็ไปดูสีตามที่ดีไซเนอร์ออกแบบเลยแล้วเราก็ล้อสีนี้ตรงนี้มามันจะได้แบบไม่ขัดกับ mood ของโรงแรมอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ผนังเนี้ยเดิมทีเป็นผนังที่ plain เลย
โล่งๆ
ใช
โล่งๆนะฮะ
่
อืม
ทุกห้องเลยใส่วอลเปเปอร์แต่ห้องนี้น้องเขา paint สด
เป็นไอเดียของของลูกเลย
ใช่เขาบอกว่าเต็มที่เลยครับอยากทำอะไรก็ทำได้เลยก็คือด้วยคอนเซปต์ที่เรามาเล่าว่าการเดินทางต่างๆครับตัวละครก็จะมี movement แล้วก็เราจะซ่อนตัว character หลักของเราก็คือ Starbucks ไว้ตามสถานที่ต่างๆให้เป็นกิมมิคที่คนมาพักอะครับอาจจะมานับมาหาว่าแบบแต่ละตัวมีใช่มี action ยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
อันนี้คือความกว้างห้องนี้เท่าไหร่คะพี่
องค์กรห้องนี้อยู่ห้าสิบตารางเมตรครับ
อันนี้คือใหญ่ที่สุดแล้ว
ยังครับ
ยัง
เดี๋ยวเราจะมีห้องสุดท้ายที่เราขึ้นไปดู
เหรอ
Oh my god
Junior Suite ที่ใหญ่
ห้อง Junior Suite ที่ใหญ่กว่านี้
อ๋อเหรอ ห้องใหญ่กว่านี้แต่ว่าห้องนี้จะพิเศษกว่าอ่า
ใช่ เท่ากับว่าห้องนี้คืออยู่ชั้นเดียวกับเราอ่า
ที่นี่เขามีครบเนาะร้านอาหารที่พักแล้วก็มีที่เต้นดิ้งดิ้งดังดังอ่า
มีครบ
ห้องสวีทข้างบนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าคนที่นอนสวีทจะได้อะไรบ้าง
อ่
อ๋อโอเคป่ะ
ไม่ใช่ว่าเราขายราคาพอสมควรแล้วไม่มีอะไรเลยเดี๋ยว
า
ได้
อ
ผมเล่าให้ฟังทั้งหมด
ื
เดี๋ยวแอบพาไปดูกำแพงข้างนอกก่อน
ม เออ
ก่อนขึ้นไปชั้นบน
ใช
ให้น้องพาไปดูว่าคอนเซ็ปต์มันคืออะไรยังไงบ้างไปค่ะ
่ ใช่กำแพงเขาน่ารักมาก
ไปดูกำแพงข้างนอกกัน อ่าอันนี้ก็คือจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยกำแพงนี้สูงเท่าไหร่นะคะ
กำแพงนี้สูงประมาณสิบห้าเมตรครับ
กี่วันคะ
ฝั่งนี้ประมาณเจ็ดวันครับแล้วฝั่งนี้สี่วันครับตอนทำเป็นช่วงแรกๆเลยครับที่เคยทำที่สูงมากขนาดนี้แต่พอเราชินแล้วมันก็ไวขึ้นครับ
อ๋อ เออมันก็ไวขึ้นอ๋อที่แท้มันจะเหมือนกันแหละ
อ๋อ เสี่ยวไหมอยากรู้
เออ
มากครับ
มากเสียวนะเสียวนะ
แล้วก็คือ แล้วก็คือนั่งนั่งร้านเหรอ
นั่งร้านแล้วก็ใส่ safety ปีนขึ้นมาเลยครับ
โอ
ก็เสียวอยู่ดี
้ เนี่ยใครจะมานะคะก็มา
มาถ่ายรูปได้
ถ่ายลงถ่ายรูปเก็บภาพได้เลยนะเพราะว่ามันสวย
เมื่อกี้ เมื่อกี้ตรงที่เราเปิดคลิปอะอันนั้นอะก็คือ
เออ
photo spot อยากให้ทุกคนไปเช็คอินกันมุมมันกำลังน่ารักเลย
สีสันมันคือมันคือน่ารักมากอ่ะมันเด่นดีสวย
ก็ใช้ อันนี้ก็คือจะมี painting ของน้องเต็มเลย
ใช่ครับ จะมี painting ทางฝั่งนี้ด้วยครับ
ใช่
ก็บางคนเอียนจากการ์ตูนน่ารักน่ารักก็มาดูงานงาน painting ก็จะมีความกึ่งกึ่งๆมีความป๊อปด้วย แล้วก็มี abstract ด้วยครับ
อืมให้เห็นว่าน้องสตาร์บัคเนี่ยเขาทำอะไรบ้างใช่ปะ
ใช่ครับ
มันไปอยู่ไม่เป็นอะไรได้บ้าง
เออ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ทุกอย่างมันจะเป็นเรื่องเดียวกันหมด มันเป็นการเดินทางครับ ตั้งแต่เฟรมแผ่นแรกยันเฟรมแผ่นสุดท้ายครับ จะเห็นว่าเราเดินทางเข้ามาสถานที่สถานที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ พบเจอประสบการณ์ต่างๆ แล้วก็แผ่นสุดท้ายก็จะเป็นชื่นชมกับประสบการณ์นี้อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นการเล่าว่าแบบ เอ้ย เราได้เข้ามาสถานที่นี้ในการทำงาน แล้วเราได้รับอะไรบ้าง
ดีดี
สีสันมันน่ารักหมดเลย
เออมันน่ารักตัวน้องเนี่ยก็คือได้มาจากที่บ้านเลี้ยงหมา
ใช่ครับ
พันธุ์อะไรคะ
ปอมครับ
เอาปอมก็เลยมาเป็นน้องสตาร์บัคนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไปดู
โอเคขอบคุณค่ะ
ห้องต่อไป
ขอบคุณคร
ครั
บ ขอบคุณครับ
ับนี่ใครจะจ้างก็ได้นะคะลูกอ่ะบอกสิ
เออ รายละเอียดเลย
บอกรายละเอียด
ใครจะจ้างก็ติดต่อมาทาง Instagram เจมอนก็ได้ครับผม
อ่าเดี๋ยวขึ้น
อ่า
ไอ จี ให้นะคะ
ครับ
อ่า
ไป
รับทุกที่ถูกต้องป่ะ
ไปให้พี่ผมพาไปดูชั้นห้า
ครับเดี๋ยวเชิญครับเชิญ
ต่อมา
ไปครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้น ห้า แล้วนะคะ ก็คืออยู่ที่ห้อง Junior Suite ที่มีแค่ สอง ห้องในโรงแรมนี้นะคะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเชิญไปดูข้างในครับ
ป่าเดี๋ยวให้พี่ผมพาเข้าไปดู
ก็คือเป็นห้องใหญ่สุดใช่ไหมคะสองห้อง
ใช่มันมีแค่ สอง ห้อง
อืม โอ้ โอ้โหห้องสว้ยมากี
เอ ย ด
วอลเปเปอร์คือบอกแล้วไงเขาให้สีแล้วมันเย็นตา
ห้องนี้ความพิเศษคืออ่างอาบน้ำ
โอ้ว้าว
Sexy bathroom
ถูกต้องฮะ
อืม
เราทำอ่างอาบน้ำไว้ตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าไว้ตรงโน้นก็กึ่งๆเป็น walk-in closet ในตัว
โอ้ยห้องน่ารักอ่ะเออน่ารักมาก
ห้องน่ารักใช่ โอ้ยห้องน้ำคือใหญ่มาก โอ้ยเป็นห้องน้ำสองซิงค์ด้วยทุกคน
เป็น his and her ไปเลย
เป็น his and her
ทะลุออกไปทางนู้นได้ด้วยเออ
ค่ะไปไปทะลุออกไป ไปทะลุออกไป
โมดีมาก
โอ้
ดีมาก
ทำไมถึงทำห้องนี้แบบห้องใหญ่เลย
เออ
คือด้วยความเป็นสวีทเรามีห้อง Starbucks ละที่เป็น signature นะฮะแต่เรายังขาดห้องที่ใหญ่ที่สุดทั่วไปของสวีทมันต้องมีสวีทอ่ะบางที่อาจจะเป็น
อ่า
presidential suite อะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่เราเป็นโรงแรมเล็กๆนะฮะเราคงไว้แค่ junior suite พอเราทำสองห้องนี้ไว้เพราะว่าหนึ่งมันเป็นห้องที่มีพื้นที่เยอะที่สุดก็คืออยู่ที่ห้าสิบห้าตารางเมตรทางดีไซเนอร์เราก็เลยดีไซน์สองห้องนี้ให้แตกต่างเป็นห้องที่ใส่ทุกอย่างให้ครบนะอย่างอาบน้ำที่เห็นเมื่อสักครู่ก็เป็นอาบน้ำแบบไม่ต้อง see-through แล้วกึ่ง outdoor ไปเลยส่วนของใช้ภายในห้องนะฮะเราครบทุกอย่างทั้ง iron board มีที่รีดผ้ามีทุกอย่างแต่ถ้าเห็นว่าทำไมไม่มีเครื่องทำกาแฟเหมือนโรงแรมห้าดาวทั่วไปเดิมทีเราคิดว่าเราจะใส่แต่เราคิดอีกมุมหนึ่งว่ามันก็แค่กดกาแฟดำก็เลยให้แขกที่นอนห้องสวีทตรงนี้สั่งกาแฟทานได้ตลอดเวลา
อ่
โอ้
นะครับ
า
เลิศ
กดสั่งที่ห้องอาหารเราได้เลยฟรีครับฟรี
อ่า
เราจะมีส่วนของบริการที่เราเรียกว่าซาแปง host นะฮะซาแปง
ค่ะ
host คนนี้เนี่ยจะอยู่ประกบกับแขกสมมติป้าอู้มาเช็คอินใช่ไหมฮะ host คนนี้จะอยู่กับป้าอู้จนกระทั่งเช็คเอาท์
ค่ะ
เออ
อ๋อเหรออืม
ก็คล้ายๆแบบ butler ร์
ใช่ครับ
เนาะ
เออเออ
ใช่ครับ เขาจะดูแลทุกอย่าง
เออ
แล้วก็
เฉพาะห้องสูทสองห้อง
ใช่ห้อง
สวีท
นี้ใช่ไหมสวีทสอง
สวีท
สวีททั้งหมดเลยฮะทั้ง
ห้อง
สิบสี่ห้อง
อ๋อทั้งหมดเลยทั้งหมด
โอ
นะฮะ
เลย
้
เมื่อเราเต็มรูปแบบแล้วจะมี host เป็นคนดูแล เขาจะรู้จักพระอุตั้งแต่วันแรกที่พระอุทำ booking เข้ามาเลยอ่าเราจะแบ่งกันประมาณ สี่ ห้องต่อ หนึ่งคน
อ่า
นะฮะเพื่อให้การดูแลมันทั่วถึง host คนนี้จะเป็นคนประกบดูแล
โอ้ตายละเลิศมากเลยอ่ะ
นะฮะ สิ่งที่พิเศษกว่านั้นนะฮะที่รวมในห้องสวีททั้งหมด สิบสี่ ห้องของเรา ก็คือ หนึ่ง ความเป็น privacy ที่เรามีให้เรามี executive lounge ซึ่งสังเกตว่าในแต่ละ floor เนี่ยคนที่ขึ้นมาในแต่ละ floor ได้ต้องใช้การ์ดเท่านั้นโดยความเป็น limit access ตัวนี้เราตัวนี้เหมือนกันนะฮะคนที่นอนห้องสวีทสามารถใช้เราได้ฟรี โดยที่เรามีอาหารเช้า ห้องทั่วไปเนี่ยจะทานอาหารเช้าที่โคโคลิมาแต่สำหรับสวีทเราจะจัดให้ทานที่เรา semi live buffet นะฮะส่วนหนึ่งนะฮะส่วนของ main course เราจะทำสดจากในครัวมาเสิร์ฟให้นะครับนี่คือช่วงเช้าช่วงบ่ายประมาณบ่ายสองโมงถึงสี่โมงเย็นเราจะมี afternoon tea ให้ ส่วนของของขนมหวานนะฮะเรา combine ระหว่างอาจจะเป็นขนมฝรั่งนะกับขนมไทย ยังไม่หมดนะครับห้าโมงเย็นถึงหกโมงก่อนรับประทานอาหารเรามีfree flow cocktail ให้อ่าเรื่องราคาเนื่องจากเราเปิดใหม่ สามสิบเอ็ด ตุลานะฮะเรามีราคาพิเศษติดตามได้ราคาจากหน้าเว็บไซต์ของออนไลน์ทั่วไปอ่าอีกอย่างหนึ่งครับผู้เราลืมบอกไปนะครับโรงแรมเราเพิ่งได้รับรางวัลที่เป็น
ตุลานะทุกคน
Star Rising Award
ว้า
นะฮะ
ว้
ว
จาก
าวนี่ขนาดเพิ่งเปิดนะ
ครับจาก
ได้รางวัลแล้ว
trip dot com
อ่า
อ๋อเหรอคะ
ทริปดอทคอม
อ่ารางวัลอื่นเขาจะให้ตามหลายจังหวัด แต่ Rising Star Hotel เขาจะให้เป็นระดับประเทศ ของเราเป็นหนึ่งในเก้าโรงแรม
อืม
ว้า
ว้าวนี่เปิดมาแค่
ว
เราเปิดเมษาปีที่แล้ว
เท่าไหร่คะ เมษาปีที่แล้วนะได้รางวัลแล้วนะคะหนึ่งในเก้านะคะของประเทศด้วยนะคะอืม
มันเป็นรางวัลที่เขาให้ award สำหรับโรงแรมที่เปิดในปีที่แล้ว เท่ากับว่าเราเขามองเราได้ตั้งแต่เมษาถึงธันวาถือว่าเราประสบความสำเร็จในในเรื่องนี้จะไปรับรางวัลใหญ่วันที่ สามสิบ ที่เซี่ยงไฮ้
ว้า
ว้าวไปถึงเซี่ยงไฮ้เลยนะโอ้
ว
สิ่งที่ลูกค้าทุกคนชมเราที่สุดจากที่พระอูมาครั้งที่แล้วจนถึงทุกวันนี้แล้วห้องเราก็เต็มทุกวันเหมือนเดิมเนี่ยก็คือเรื่องของความสะอาดและ
อ่า อ่า
service
อืม
อืมใช่
service ดีมากคนทุกวันนี้ถ้าจะเลือกจองที่ไหนสักที่ก็ต้องมองจาก
สำคัญเนาะ
service ก่อน
ถูกต้อง
ใช่
นะมองจากรีวิวก่อน เหมือนที่เรียนนะเราไม่มีอะไรเลย เราไม่มีสระว่ายน้ำเราไม่มีฟิตเนส เราไม่มีอะไรเลยที่โรงแรม ห้า ดาวหรือ สี่ ดาวควรจะมี เราทดแทนด้วย service ที่ดีที่สุด
อื
เออนี่แหละค่ะทุกคนนี่เห็นไหมว่าใคร
มนี่นะคะนี่แหละค่ะ มัดใจลูกค้าเนาะอืม
ใช่ บอกแล้วว่าใครต้องแบบมาทำธุระแถวนี้หรือว่าคนที่แบบอยู่ต่างจังหวัดแล้วต้องเข้ามาทำธุระในกรุงเทพเอออยากให้ลองเข้ามา
จองเลยค่ะคุ้ม เออ
มี experience ที่นี่สักครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่าอยากให้รู้ว่าคือที่นี่จริงๆโรงแรมไซส์ค่อนข้างใหญ่แต่ละห้องค่อนข้างใหญ่แล้วอยู่สบาย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่
เนาะเป็นโรงแรมที่สามารถมาทำคอนเทนต์ได้เหมาะสำหรับยุคนี้มากแล้วคือมันเป็นย่านฮิตตอนนี้มากคือย่านคือมันติดกับบรรทัดทองเลยแล้วเรามีรถรับส่ง
อืม มองเลยคุ้ม จริงจริง เออใช่
สามารถพาไปบรรทัดทองหรืออยากจะไปถึงเซ็นทรัลเวิลด์ก็ไปได้
ใช่
นะคะคือโดยไม่ต้องใช้รถของตัวเอง
ใช่ เป็นรถกระป๋อค่ะอ่ารับล่มรับลม
ใช <laughs> พาไปได้เลย
ไปถึงเยาวราชได้เลย
โอ
เออ้ใช่แขกของเราถึง
เยาวราชด้วยนะ
happy ไงเพราะว่าคนต่างชาติโดยเฉพาะคนจีนคนอะไรเงี้ยเขาถึง
ใช่มาก ใช่
happy มากเพราะเขาอยู่ใกล้
ได้สัมผัสเนาะ
สถานที่ที่เขาตั้งใจที่อยากจะมาแล้วมันใกล้มากๆจริงทุกคนห้ห้านาทีถึงบรรทัดทองไม่ต้องห้านาทีสองนาทีด้วยมั้ง
จะมาอืมจริง เออ ใช่ใช่ใช่
เออคือมันใกล้มากจริงๆ แล้วตอนนี้คือร้านอาหารแถวนี้เยอะมากเนาะก็อยากให้ลองเข้ามา
ใช่ อืม ใช่
อันนี้เรายังเหลือ lounge ที่จะต้องพา
ค่ะ
ตอนนี้ถึงเวลาพอดีแล้ว
ทุกคนไปดูใช่ไหม
อ่า
นะฮะน่าจะเป็นช่วงเวลาของ
ใช่
afternoon tea
afternoon
ว้าวเดี๋ยวไปลองชมดูนะคะว่าเขาเสิร์ฟอะไร
นะฮะ
อะไรบ้างใช่ป่ะพี่นุ่นรออยู่ข้างล่างค่ะ
ที่เป็น afternoon tea ป่ะ โอเคค่ะ
อ่ะค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ใน lounge แล้วนะคะ lounge นี้เรียกว่าอะไรคะพี่พี่
คลับซาปีน่า
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่เราคลับซาปีน่า
อ๋อ
อ๋อเป็นคลับซาบีน่าเหรอคะอืม
ว้า ว อันนี้คืออะไรนะคะแม่
อันนี้คือ afternoon tea ที่เราจะเสิร์ฟให้ลูกค้า
อ่
ที่มานอน
ที่มานอนที่
า
สวีท
โรงแรม
อันนี้คำถามอยากรู้เฉยๆ ถ้าสมมติลูกค้าที่นอนชั้นล่างที่ไม่ใช่ห้องสวีท
อ่า เออ
สามารถสั่ง
สามารถมาทานได้
แต่ว่าไม่ได้ไม่
สั่ง afternoon tea ได้ไหมสั่งได้
ไม่ได้ฟรี
ไม่
ไม่ฟรี
ถูกไหมเออแต่สั่ง
ได้ฟรีครับไม่ได้ฟรี
สั่งได้ afternoon tea คือกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ได้อ่า
สองโมงถึงสี่โมงเย็น
อ่า
อ่าอ่ะห้องนี้เนี่ยนะคะที่ทำขึ้นมาเนี่ยไว้ทำอะไรบ้างอ่ะอะไรบ้างคะ
เออ
คือ
ขอหันมาทางนี้เพราะหันไปทางนี้ไม่รู้ แน่นอนหันมาทางนี้ดีกว่า
ทั้งในทั้งในพี่เลย
เออนะคะ
เออมาก
ถามถามคนขายดิฮะ
เออนะคะ
เออ เออ
คืออย่างนี้ฮะในความเป็นสวีทอย่างที่บอกสวีททุกที่เขาต้องมีอ่ามี Executive Lounge นะฮะเพื่อให้ความเป็นส่วนตัวของแขกที่นอนสวีทเราเองเราก็มองในสิ่งนั้นเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
อืม
เราอยากได้พื้นที่สักพื้นที่หนึ่งนะซึ่งมีความเป็นส่วนตัวสำหรับแขกที่พักที่สวีทแล้วไม่ต้องลงไปชั้นล่างเขาสามารถ access จากชั้นนี้ได้เลยตรงนี้ก็คือ service ทุกอย่างตั้งแต่เช้าจนเช้าอีกวันหนึ่งก็ได้
ว้าวเช้าอีกวันหนึ่งก็ได้เข้าใจแล้วนะคะ
เริ่มตั้งแต่อาหารเช้า afternoon tea นะฮะ free flow cocktail โอเคอาจจะจบที่หกโมงแต่โดยปกติแล้วนะสิ่งที่เราได้รับ feedback มานะหลังจากหกโมงไปแล้วแขกสามารถที่จะทำเป็น private party ได้ไม่เฉพาะแขกข้างในข้างนอกสามารถที่จะ request หรือ book เข้ามาเพื่อจะทำ private party ได้
อืมวันเกิดจุนย่า
อืมกำลังจะพูด
จองเลยวันที่สิบกันยา
เดี๋ยวเช็คเลย
นะคะจองไว้เลย
ลูกค้าสามารถทำให้ให้ให้เราเนี่ย tailor-made ได้หมดนะฮะอยากมีดีเจไหมนะฮะอยากมีอาหารชนิดไหนหรือจะทำเป็นปาร์ตี้รูปแบบไหนนะฮะเราดูแลจัดการให้ได้หมด
สมมติว่าจัดงานจุนย่าเนี้ยแม่โยนโจทย์มาให้เลยได้ไหมว่าอ่ะจัดแบบนี้
ได้
เดี๋ยวมันก็โยนกลับมาให้ลูก
นะทางร้าน ทางร้านเอ้ยไม่ใช่ทางโรงแรมเนี่ยจัดให้ได้อย่างนี้เลยใช่ไหมโอ้
ได้ครับตามงบประมาณด้วยฮะ
โอ้ตามงบประมาณอ่ะให้ไว้เลยพันห้าพันห้า
ตามงบประมาณ
โอเค
โอ้ยระดับยากหัวละใช่ไหมคะหัวละพัน
หัวละพันห้าได้ฮะ
โอเค
เดี๋ยวพ่ออูดูมองมุมโน้นนิดนึงนะครับเป็นห้อง private นะฮะ private เนี่ยพิเศษก็คืออ่ะในความเป็น private บางทีแขกที่นอนห้องสวีทนะฮะอาจจะต้องมีเลขาเพื่อจะมาเซ็นเอกสารหรือต้องการคุยธุระที่เป็นส่วนตัว
ว้า
โอ
ว
กับคนข้างนอกนะฮะเราสามารถให้ใช้ห้องนั้นได้หรือแม้กระทั่งแขกข้างนอกที่อยากได้ห้องประชุมเล็กๆหรือคุยงานธุรกิจสำคัญก็สามารถจองเข้ามาใช้บริการตรงห้อง
้ ห้องนั้นได้เหมือน
private ตรงนั้นได้
หรือจะเซ็นมอบมรดกสักนิดหนึ่งให้แขกบ้างก็ได้นะคะห้อง
กัน อ๋อเหรอคะ อ๋อเหรอคะตรงนั้นใช่ไหมคะเอาได้
อ่ะงั้นเดี๋ยวจะเสกให้ย่าเลยนะคะ afternoon tea ค่ะขอ
อ๋อเหรอ คะอ่ะเขาเริ่มวางยาย่าแล้วค่ะจะเอาสมบัติย่าค่ะ
ขออนุญาตนะคะสมบัติย่านะคะ
โอ้ยตายละตายละ
แล้วก็ให้อานิดนึงนะคะเพื่อแบ่งให้นะคะ
โอ้
อ๋อ
ยแล้วขนม ขนมก็คือมีทั้งขนมไทยแล้วก็
ใช
ใช่
่
ขนมฝรั่งเหรอ
ครับ
อ๋
ใช่ครับ
ใช่ แต่ละวันจะไม่เหมือน
อ
ไม่เหมือนกัน
กัน
หรือถ้าลูกค้าอยากจะแบบอยากทานอะไรพิเศษสมมติแถวบรรทัดทองไปซื้อให้หน่อยได้ไหม
บอกมาครับ
บริการนี่ค่ะ
นะฮะแต่ไม่ใช่ว่าเราอยู่สวีทแล้วเราจะไม่ดูแลข้างล่างเลย
ข้างล่างเออ
เออไม่ใช่นะ
เราให้ความสำคัญเท่ากัน
เท่ากันนะคะขอชิมสิอ
อื
ื
มโอ้ย
ม
อุ้ยจุดเนี้ยจัดฟรีให้เลยดีกว่าอย่างนั้นน่ะ
อุ้ยตายละเอาปากกามาเอาปากกามาอร่อย
อร่อยจังเลย
ขอปากกาเซ็นมรดกมรดกมรดก
มากเลยเซ็นเซ็นเซ็นมรดกให้แฝดเลยค่ะ
แล้วถ้าสมมติแขกข้างนอกอย่างแบบหนูอย่างเงี้ยอยู่ๆอยากจะเข้ามา drink ที่นี่ได้ปะ
ขอรบกวนจองก่อน
อ่า
อ๋อ
ลูกค้าต้องแจ้งว่าจะมาใช้บริการที่ชั้นสี่ในของคลับซาปีนานะฮะเราจะมีพนักงานคอยที่บริการเรื่องลิฟต์อยู่ นะ
คือคลับอันเนี้ยคือจริงๆแล้วเนี่ยให้ลูกค้าก่อนอ่าเป็นเป็นอันดับแรกอ่าแล้วถ้าจะมีคนข้างนอกแบบไปรู้มาว่าดีหรืออะไรเงี้ยอยากจะมาใช้บริการก็จองมาได้
สำหรับลูกค้าโรงแรมก่อนใช่ priority
เบอร์เบอร์โทรโรงแรมฮะศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ห้า สี่ ห้า ห้า ห้า
อ่าไม่ยากเดี๋ยวขึ้นให้นะคะอืม
ก็มีดีเจมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ดี เจ on request ก่อนนะฮะแต่เราคุยกันทางคุณนุ่นนะฮะทางภูมิก็มีไอเดียว่าอาจจะทุกศุกร์เราจะมี
อ่า
ศุกร์เสาร์อาจจะมีเซตดีเจ
เซตปาร์ตี้ขึ้นมา
อ่า
นะเป็นอีเวนต์ตรงนี้ขึ้นมา
ที่บอกเนาะ phase ใหม่น่าพักมากใครแบบมาทำธุระแถวนี้ก็อยากให้ลองมาอ้อม
มาก อ่า
มา
อุ้ยตายแล้วนี่เขามีของแถมอีกจากแฝดเหรอคะ
ไม่ใช่ น้องตุ๋ย
น้อง
เอาน้องตุ๋ยเอาตายละมึนอีกแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อุ้ยรองเท้าใส่ในบ้าน
โอ้ย
ใครให้มานะคะนี้น้องตุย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 
น้องตุ๋ย
เฮ้ยเลย
น้องตุ๋ยน้องแก้มตุ๋ยค่ะนี
อุ้ยน่ารักมาก
่ ให้มาน่ารักมากอย่าลืมนะลูกไปจดลิขสิทธิ์นะ
เออจริง
เพราะมันน่ารักมากเดี๋ยวคนไปก๊อปปี้แล้วมันยุ่งถ้าลูกไม่จดอะเดี๋ยวแม่เนี่ยแหละจะเป็นคนไปก๊อป
ขอบคุณค่ะ
เออแล้วขายเองนี่นี่ค่ะน่ารักมากบอกก่อน
นี่แหละทุกคนก็อยากให้แวะมานะคะ
อืมชอบมาก
Hotel Sapin นะคะหรือว่าถ้าใครแบบว่าอยากมาทานอาหารแถวนี้ก็โคโคลิมาเนาะมีธุระหรือว่าอยากมา
ค่ะ
staycation เปลี่ยนบรรยากาศนอนก็อยากให้ลองมาเช็คอินที่โรงแรมนี้นะคะบอกได้เลยว่า
อืม
service นี่เกินห้าดาวเลยมาได้นะคะใครอยาก set private party ก็ได้เลยโคโคลิมาก็เซตได้ข้างบนก็เซตได้เหมือนกันก็แค่จองเข้ามาก่อนนะคะ
อืม ใช่ค่ะ ถูกต้อง
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดทั้งหมดให้ที่ description box ข้างล่างนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย